คือที่แล้วเว้ย คือ สัปดาห์โลกใช่ไหม มันก็คือสัปดาห์โลกของผมเว้ยคือเล่าก่อนอาทิตย์ก่อนหน้านั้นอาทิตย์ก่อนที่ผมจะเป็น ไอ ทอนซิลบวกกับผ่าฟันคุดเนี่ยคือนั้นผมก็เริ่มแบบทอนซิลมาแล้วแล้วก็มีนัดผ่าฟันคุดวันอาทิตย์ใช่ไหม ผมก็แบบไปก่อนนัดผ่าฟันคุดประมาณ 2-3 วันอะ ไอ้ที่กูพูดนั่นไปวะ ทั้งแม่ง เอาใหม่แป๊บนึง เอางี้สรุปเรื่องใหม่ ลืมทุกอย่างลืมทุกอย่างวู คือ ต้องเล่าอย่างนี้ <laughs> จุด คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อน คือผมอะอาทิตย์ที่แล้วอะคือผมอะมีอาการสองอาการติดกันเลยเว้ยคือ ผ่าฟันคุด แล้วก็เสือกเป็นทอนซิลอีกคือทอนซิลไม่ได้เกิดจากผ่าฟันคุดนะบอกไปก่อนไม่ได้เบลมหมอไม่ได้อะไรพวกนั้นนะ คือชิวๆมาก แต่เอาว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องแบบ saga ต้องเล่า saga แบบเล่า saga ต้องผ่าฟันคุด เอาว่า อ่ะเอาใหม่เฮียกูเอาใหม่หลายรอบแล้วแต่อะไรก็เอามา อ่ะ ที่มันไม่ธรรมชาติเลยวะที่กูไม่ชอบอ่ะเอางี้ดีกว่า คือสัปดาห์ที่แล้วเว้ยคือผมอะ ไปฝ่าฟันคุดมาใช่ไหม แล้วตอนนั้นก็มีทอนซิลอะแต่ก็ยังแบบ คือก็ยังแบบฝืนใจไปผ่าอยู่เพราะแบบขี้เกียจเฮียขี้เกียจมันเริ่มปวดแล้วคือแบบมันไม่รู้เป็นเฮียมันโตไวมันเป็นอะไรไม่รู้มันเริ่มแบบมันเริ่มจิกเนื้อนิดนึงแล้วคือแบบก็เริ่มแบบโอ๊ยโอ๊ยแต่ไม่ได้ปวดมากนะก็แบบโอ๊ยโอ๊ยก็แบบชิวๆไปแล้วก็จะไปผ่ามันจบๆไปเพราะว่าปกติข้างนี้ผมก็ผ่าไปแล้ว คือข้างนี้ผมก็ผ่าเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ยังมันเหลือข้างไว้ก็เลยไปผ่าแม่งเลย ไอ้คือ ตอนไปหาหมอก็ชิวๆนะตอนหาหมอก็ชิวๆก็จะมาท่านี้หมอจะให้นอนแบบมันเตียงไฟฟ้าเตียงแบบไฟฟ้าไฮดรอลิกเลยเท่ๆเลยแบบ นั่นเลย นอนอยู่ท่านี้มันเหมือนแบบเหมือน ก็ร้านหมอฟันทั่วไปแต่แบบเนี่ยนอนท่าเนี้ย แล้วก็อ้าปากอะ แล้วก็เอาผ้าปิดปาก เฮ้ยแม่เดี๋ยวต้องเล่าตอนนี้ก่อน ต้องเล่าตอนที่แบบ ไอตอนแรกอะเขาจะให้เข้าไปใช่ไหมก็กินยากินน้ำอะไรเรียบร้อย แม่งโคตรชนะเลยแม่ง ให้ยาดักมาโคตรประหลาดเลยแบบให้ยาดักมาก่อนซึ่งมันก็ไม่รู้มันประหลาดไปนะแต่ผมมันดูประหลาดมากให้ยาดักมาก่อนดักผมแบบหมอว่ามึงต้องปวดแน่ๆกูว่าไม่มีละแดกได้หมอแดกน้ำตามกุ๊ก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  แล้วก็ขึ้นเขียง ไป ขึ้นเขียงก็นั่งออนอ้าปาก แล้วก็หมอก็เริ่มแบบ อะไรทุกอย่างในฟันหมอว่าอาจจะไปผ่ากระดูกนะจำได้แค่นั้นนะ อาจจะมีกอกระดูกด้วยเพราะว่ามันไอฟันคุดมันติดกระดูกไง เก็ตป่ะมันเลยต้องกอกระดูกมันนิดนึงให้แบบให้มันออกมาได้อะ ทีเนี้ย ผมก็นั่งนั่งหน้าเปล่าใช่ไหมแล้วก็มีผ้าปิดตาผมก็แบบได้ยินเสียงแปลกได้ยินเสียงหมอมา เออ เออพี่คิดว่าไงกับเคส 44381อะไรมานะ 4381อ่ะ หนูมันเป็นภาษาอีสานที่แบบผมแบบสำเนียงแบบนั่นน่ะคือหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นเคทีไม่รู้ประมาณไหนสำเนียงอีสานเลยแบบ บอกไม่ถูกอ่ะคือแบบมันจำได้สำเนียงแต่แบบมันพูดออกมาไม่ได้อ่ะคือมันไม่ได้เป็นคนสำเนียงนะคือแบบประมาณนั้นอ่ะคือหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัว ของ นั่นแต่ไม่ได้คุยเคสกูนะคุยเคสชาวบ้านอ่ะคุยเคสอื่นอยู่กูนั่งนอนไปกูนั่งแบบเหมือนวันนั้นกูได้เป็นฝึกเรียนหมอฟัน1 วันอ่ะ ไม่หรือคนพม่าวะไม่น่าไม่ใช่คนพม่าดิ มันเหมือนคนพม่าแต่มันได้ไงมันคนไทยมันเป็นสำเนียงอีสานอ่ะ ใช่ปะมันแบบมันคือเขาเป็นพยาบาลใช่ปะเขาก็น่าจะผ่านประมาณนั้นนะแต่ไม่ใช่คนพม่าไม่ใช่คนพม่าเป็นคนแบบคนไทยแต่เป็นสำเนียงอีสานหน่อย แบบ ประมาณไม่คิดไม่ออกแต่คุยกันสองภาษาง่ายคือคุยกันสองภาษาแบบ คนนึงก็ แบบเอ้ยเป็นหมอนะเป็นหมอคนนึงเป็นหมอคนนึงพยาบาลใช่ไหมคนนึงก็แบบเอ้ยพี่คิดว่าเคส1 1 2 3 4อ่ะมันเป็นไงบ้างวะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นที่ ที่เป็นน่องแต่หนองก็ไม่น่าเลยค่ะนะกูนั่งฟังไปกูนั่งเพลินไป สักพักหนึ่งแม่งแบบแล้วเคสนั้นที่เขาจักรยานล้มอ่ะเอ๊ะ หนูไม่รู้เหมือนกันนะแต่เคสนั้นก็หนักพอสมควรเลยแล้วก็กูนั่งฟังไปเป็นแบบเกือบ10เคสอ่ะกูนั่งฟังไปแล้วก็ในขณะที่มันกำลังฟังฟันกูอยู่แบบ แม่งกูนั่งฟังแบบสองภาษา two language อ่ะ two language แบบมึงเคยดูแบบนั้นไหมสารคดีมานั้นแบบเปิดสองภาษาแบบสองภาษาแบบนั่นนี่เลยแบบอีสานคำกลาง นั่นอีกนั่นเลย แล้วแบบแม่งแบบโคตรแบบโคตรเพลินอ่ะนั่งฟังแบบเพลินมากฟังหนุจะหลับอยู่แล้วอ่ะแบบ แล้วก็เขาแต่ก็แบบเอ้ยหนู แบบเอ้ยเสร็จแล้วแล้วกูแบบฮะอะไรเสร็จแล้วเหรอเอ้าฟันบนฟันล่างอ้าวหายเอ้าเฮียแล้วก็หยิบนี่มานี่คือตัวชูรสเด็ดหาก่อนไม่รู้หายไปยัง ฟัน ช่างว่าเดี๋ยวค่อยให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดเข้ามาในไลฟ์เดี๋ยวจะเปิดให้ดูถ้าเกิดแบบใครที่ดูย้อนหลังเดี๋ยวเปิดในไลฟ์เดี๋ยวให้ดู ก็นั่นแหละ ก็ตามหลักก็ผ่านไปกลับบ้านไปก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็คราวนี้ก็ชิวๆคือแบบผ่ามันคุดผมเคยฝ่ามาแล้วรอบนึงก็ชิวๆก็แบบแค่กัดผ้าไว้แล้วก็แบบ แล้วก็กินยากินอะไรตามหมอสั่งก็ชิวๆโอ้ easy ผ่านไปได้ชิวๆแล้ว แต่มันไม่จบแค่นั้นเว้ยคุณ มันมี ทอนซิล มันคือเรื่องที่ เหี้ยมากๆทอนซิล คือคุณลองคิดภาพแบบคุณไม่สามารถกินอะไรได้เลยแบบ คือวันแรกที่แบบหลังจากผ่ามันเสร็จใช่ไหมแบบเหมือนแบบไอ้เหี้ยแบบคือตอนแรกอะมันมาจ่อหน้าตัวแม่แบบทอนซิลอยู่เนี่ยทอนซิลมันอยู่ประมาณนี้ ทอนซิล activated วักเข้ามาอยู่ดีมันเข้ามาแบบนั้นเลยทอนซิลมันเข้ามาแบบนั้นเลยแบบ บุกเข้ามาในห้องอ่ะ เออทอนซิลมันกำลัง need more bullet เลยไม่แบบแม่งบุกเข้ามาในห้องแบบไอ้สัตว์หยุดนี่คือ garden ห้ามแดกเหี้ยงั้นถ้าเกิดมึงแดกกูจะทำให้คอมึงเจ็บ แล้วกูแบบไอ้เหี้ยชิบหายละทำไงดีวะก็กินตอนแรกก็กินข้าวพ่อแม่ไปแบบเอ้ยไปกินข้าวฉลองแบบ ไปกินพวกโจ๊กไปกินพวกนี้ก็เกินมา กู คือกลืนนะกลืนแล้วแบบ ไอ้เหี้ยแปลกๆว่ะตอนแรกเหมือนเข็ม กินไปสักพักไอ้เหี้ยมีดแล้วไอ้สัตว์แม่งแบบแม่งก็มึงกินเหรอ ไอ้นี่มาบุรุษ ไอ้นี่มาบุรุษไอ้เหี้ย ประมาณนั้นอะแล้วแบบ เหมือนโดนมีดโกนผ่ามันเลยเหมือนโดนมีดโกนผ่าเลย เหี้ยแบบแม่งแบบแม่งเศร้ามากอะเป็นอาการที่แบบกูไม่อยากเป็นอีกเลยชีวิตเนี้ย ไอ้เหี้ยแล้วแบบ แม่งโดนไอ้นี้บอลเลตเข้าไปแล้วแบบผ่านเป็น 2-3 วันแรกก็วันแรกก็ยังพอฝืนๆกินข้าวได้ไหมวันสองแม่งกินอะไรไม่ได้เลยน้ำก็แดกไม่ได้ตอนแรกข้าวไม่ได้ก่อนนะวันที่สองน้ำไม่ได้ วันที่สองยังไลฟ์อยู่ไอตอนนั้นน่าจะมีคนดูไลฟ์อยู่ก็แบบบ่นไลฟ์แบบเฮ้ยเหี้ยแม่งทอนซิลแม่งสุดยอดว่ะวันที่สามแม่งต้องปิดไลฟ์อ่ะตอนนั้นไลฟ์24 ชั่วโมงมาปิดไลฟ์ทิ้งแม่งเลย ชิวๆเลยแบบโอ้โหไม่ไหวอ่ะ แม่บอกให้พักด้วยแหละแม่ว่าไอ้สัตว์มึงอย่าไปไลฟ์ไลฟ์มันพูดเยอะมึงอดพูดไม่ได้แล้วละมันนั้น ก็เลยแบบโอเคไม่ได้ครับแม่เชื่อตัวแม่แล้วก็เลยปิดไลฟ์ไปก่อนช่วงนั้นแล้วก็นั่งนอนตรงแบบไอ้เหี้ยแบบแม่งแบบ แบบอย่างเงี้ยนอนแบบนอนบนเตียงอะแล้วก็แบบ my tea gone cold and I don't know why เลยอะ ไอ้เหี้ยแบบแม่งแบบเศร้ามากอะตอนช่วงนั้นอะ คือไงดีวะแม่งแบบ มันอธิบายไม่ถูกคือแบบมึงไม่ มึงกินข้าวกินน้ำไม่ได้5 วันอะ แล้วสิ่งที่ทำได้คือการนอนอะให้เวลาผ่านไปเร็วๆอะ ทำอะไรไม่ได้เว้ยนอนอย่างเดียวคือตอนแรกว่าจะตื่นมาเล่นเกมเว้ยแต่แบบ นั่นน่ะนอนทั้งวันเลยใช่นอนทั้งวันเลย ตอนแรกว่าจะตื่นมาเล่นเกมเว้ยแต่แบบ ไอ้เหี้ยมันไม่ไหวอะคือแบบมันซมอะมันไม่มีแรงอะเหี้ยคือแบบมันไม่ได้กินข้าวอะ คราวนี้กูว่านอนไปแบบ วันที่สามวันที่สองเนี่ยเฮ้ยวันที่สามแล้วเพราะว่าหลังจากที่นั่นกูก็นอนไปใช่ไหมประมาณตื่นมาประมาณแบบ10 โมง 10 โมงใช่ไหม กูก็ฝันเว้ยฝันร้ายแบบ ช่วยด้วย ช่วยพลับพลึงด้วยประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเออใช่แล้วมันไปตรงช่วงมหาลัยด้วยสัตว์ไอ้เหี้ยกูเลยเขาเล่าด้วยก่อนไอ้วันพุธนี่คือเรื่องวันพุธนะเรื่องประมาณวันพุธ ก็คือวันที่สามกูแบบช่วยด้วยช่วยพลับพลึงด้วยกูแบบไอ้เหี้ยใครวะสัตว์กูคือตอนนั้นฝันอยู่ แล้วกูก็ตื่นมาเชี่ยใครวะพลับพลึงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะตอนแรกกูแบบเหี้ยอุ้ยกลัวกลัวกลัว ผ่านไปมาแบบ3 นาทีเริ่มคิดได้ไอ้สัตว์กูจะนอนไอ้เหี้ยมึงแก้คนป่วยทำไมพลับพลึงมึงแก้คนป่วยทำเหี้ยอะไร <laughs> ไอ้สักพักแบบโกรธอ่ะไอ้แบบตอนแรกแบบนอนไอ้เหี้ยเขามาขอส่วนบุญกูไงวะกูโกรธดิไอ้เหี้ยเรื่องจริงเรื่องจริง ไอ้เหี้ยเรื่องจริงแบบช่วยด้วยแบบตอนนอนนะฝันเห็นแบบได้ยินเสียงแบบพระพึงแบบช่วยด้วยช่วยพระพึงด้วยกูแบบตอนแรกกูไอ้เหี้ยตื่นมาไอ้สัตว์เอ้ยเขามาขอส่วนบุญที่หายแล้วทีนี้3 นาทีผ่านไปคิดได้สักพักไอ้เหี้ยมันกวนกูตอนนอนทำเหี้ยอะไรกูจะนอนไอ้สัตว์มึงแกล้งคนป่วยพระพึง ไอ้เหี้ย น่ากลัวไหนไม่น่ากลัวเฮ้ยคือคุณต้องมาเป็นผมนะคือตอนนั้นแบบตื่นมาแบบไอ้ชื่อตอนนั้นนอนไปไหมตื่นมาตีห้าตีห้าให้กูทำเหี้ยเลยแม่กูยังไม่มาแม่กูยังไม่ตื่นยายกูยังไม่ตื่นป้ากูยังไม่ตื่นแม่กูยังไม่ตื่นเลยเอ๊ะให้กูทำอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์ไอ้กูแบบโอ้ยเหี้ยช่างแม่งเหอะไอ้สัตว์ ปล่อยไปปล่อยพระพึงไปกูว่านอนต่อ ผ่านไปสักพักหนึ่ง ผ่านไปสักพักหนึ่งประมาณวันประมาณอันนี้คือตอนพฤหัสตี 5นะ เฮ้ยไม่ใช่พุธตรงตี 5เออวันที่ 3ใช่เหรอวะ ไม่ใช่พฤหัสตี 5ของวันที่ 4เออเฮียกูบอกว่าไอ้เฮียแม่งไอ้สัตว์คือตอนตื่นมาแบบโมโหแล้วแบบมันไม่ได้กลัวตอนแรกตื่นมา3 นาทีแรกกลัวเว้ย แต่หลังๆไม่กลัวแล้วคือแบบชิวๆเลยคือแบบโอ้ยพระพึงไอ้เฮีย กูแบบชิวๆคราวนี้ก็มาถึงวันที่ 4วันที่ 4ตอนนั้นต้องเป็นวันที่ไปเรียนแล้วเว้ย แต่กูไปเรียนไม่ได้เพราะกูแบบไข้ขึ้นแบบหนักมากคืออาการทอนซิลอ่ะแม่งคือจะไข้ขึ้นด้วยเว้ยเป็นอาการแบบผสมกันอ่ะแบบจะมีไข้ขึ้นจะมีอะไรพวกนั้นด้วยใช่ไหม กูแบบ นับสภาพก็ตามนั่นแหละก็ไม่ได้ไปโรงเรียน ไอ้เหี้ยมันเป็นแบบโคตรซิทคอมนะ เป็นวันที่ เป็นเทคที่แบบไงวะ ที่แบบ มี3วิชาแล้วมัน3วิชาที่เขาไม่ได้ยกเลิกเรียนอ่ะคือมันจะมี2วิชาที่เขาแบบเป็นอาทิตย์หน้านะหนู ไอ้3วิชาที่เนี่ยคือแบบไม่ได้เรียนแล้วมันรวมกันในวันเดียวอ่ะไอ้เหี้ยโคตรซวยเสีย3คะแนนฟรีๆ ไอ้เหี้ย กูจะรั่วไอ้สัตว์กูจะรั่วไอ้เหี้ยกูแบบกูอยากไปต่อยหน้าคนออกวิชามากเลย ไอ้เหี้ยใครมึงออกตารางสอนเนี่ยมึงแกล้งกู กูไปต่อยโควิดกูต่อยหมดตอนนั้นนะแบบไอ้เหี้ยต่อยทั้งแบบไม่โควิดต่อยทั้งแบบทอนซิลต่อยทั้งฟันคุดต่อยทั้งทุกอย่างอ่ะกูไอ้เหี้ยไอ้นรก คราวนี้วันที่ 4ก็แบบตอนนั้นไป วิชาในคณะใช่ไม่วิชานอกคณะวิชานอกคณะวิชานอกคณะดีอย่างวิชานอกคณะ คราวนี้ก็ อันนี้ก็ผ่านไปวันที่ 4ใช่ไหมแต่วันที่ 4ก็ชิวๆ กำลังหลับอยู่เลยฝันดีมากวันที่ 4เหมือนแบบมันร่างกายแบบโอเคกูไม่ฝันร้ายให้มึงก็ได้จุ้ยกูฝันดีให้มึงก็ได้แบบฝันแบบอุ้ยได้อยู่กับเพื่อนๆได้นั่นกับเพื่อนๆวันที่ 4คืนวันที่ 4นะ จุ้ยจุ้ยลูก ฮะเฮียอะไรวะ จุ้ยลูกจุ้ยลูกอันนี้ไม่ได้พูดนะเฮียอะไรนะแบบคิดในใจเฮียอะไรวะ จุ้ยจุ้ยลูกเอ้ยจุ้ยนอนทั้งวันไม่ได้ลูกต้องตื่นมากินข้าวบ้างแล้วลูก เดี๋ยวโคตรด้านแบบเฮียยายปลุกเฮ้ยปลุกตอนไหนไหม2 ทุ่มคือตอนนั้นผมนอนประมาณ1 ทุ่มมันป่วยมันก็นอนทั้งวันอ่ะปลุกตอน2 ทุ่มแล้วแบบจุ้ยจุ้ยลูกเป็นไงบ้างเปิดไฟตอนแรกไม่ได้ปลุกตอนแรกไม่ได้ปลุกตอนแรกแบบเปิดไฟปึ๊กกูว่าไอ้เหี้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นจุ้ย <laughs> แล้วไอ้เหี้ย กูว่ายายออกไปยายไปเอ้ยตอนนั้นพูดไม่ได้ตอนวันที่ 4อ่ะจะพูดมันพูดไม่ได้ลิ้นจะแข็ง ตอนที่ 4พูดลิ้นแข็งแม่งยายก็ถามแบบ ยายถามแบบเฮ้ยจุ้ยกินอะไรป่ะลูกบอกว่า อะไรลูกอะไร อะไรลูกคือตอนนั้นแบบคอมันเจ็บอะแค่ว่ามันพูดไม่ค่อยได้อะ <laughs> อะไรลูกอะไร กินไม่กินครับ <laughs> แล้วบอกอ๋อลูกแล้วแม่เขาจะกลับมาตอนกี่ทุ่มอ่ะ กูโชว์เลข 3ไป สามอะไรลูกอะไร อะไรอะไรลูกอะไร 3ยาย3 ทุ่มแม่กลับมาตอน3 ทุ่ม <laughs> แล้วก็3 ทุ่ม3 ทุ่มครับยาย <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยตอนนั้นจะว่าแบบอนาถสัสแล้วแบบโอ้โอเคลูกแล้วมาโฟมอยู่ไหนลูกกูชี้ไปฮะอยู่ไหนลูกไอ้สัสตอนแรกจะตื่นแล้วตื่นมาต่อยยายแล้วจะตื่นมาต่อยยายแล้วแม่งอะไรกันหนาวเนี่ย <laughs> คนมันพูดไม่ได้แล้วแบบถามตอนนี้อ่ะกูไอ้สัตว์ไอ้ยาย <laughs> แต่แบบโอเคไม่เป็นไรยายเรารักยายยายรักเราเราจะรักยายกลับกูว่าโอเคกูว่านอนไปกูว่าแต่นั้นกูว่าตื่นมาเว้ยแล้วกูแบบนอนไม่หลับอ่ะถึงเที่ยงคืนอ่ะแล้วต้องนั่งมานั่งปวดคอเรื่อยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยมันลำบากจริงนะเว้ยคุณไอ้สัตว์เก็ตป่ะ คือแบบ <laughs> ยายปลุกอ่ะ ไอ้โคตรหลอกอันเนี้ยก็แบบยายปลุกมาถามแบบเอ้ยดูอะไร มันตาชูนิ้วบอกนะ3ดีครับไม่เป็นไรครับอย่างเงี้ยไอ้ยายยังถามอยู่ น้ำอุ่นมันทำได้แต่มันผ่านแล้วไงเดี๋ยวค่อยเดิน คราวนี้วันที่ห้าก็เริ่มดีขึ้นหน่อยละเริ่มแบบ เริ่มกินน้ำได้เริ่มอะไรพวกนั้นได้ละก็เริ่มอยู่เฮ้ยวันที่ห้ากินน้ำไม่ได้วันที่ห้ากินน้ำไม่ได้วันที่ห้ากินน้ำไม่ได้แล้วก็นอนต่อ ใช่ไหม นอนต่อแล้วก็นอนไปเรื่อยนอนไปสักพักนอนตื่นมาประมาณตี 5มั้งตอนนั้นแบบนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ พอแบบไม่ใช่นอนไม่ค่อยหลับเพราะเนี่ยมันต้องตื่นตอนตี 5ก็แบบชิวๆก็แบบไปนั่นเล่นก็ไปเริ่มแบบเริ่มดูโซเชียลเริ่มอะไรพวกนั้นได้เริ่มแบบมีแรงละก็แบบนั่นไปก็เล่นโซเชียลไป ก็ประมาณนั้นวันที่ห้าไม่ค่อยมีอะไรวันที่ห้าคือมันแบบ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เป็นวันแบบวันชิวๆพี่ไม่ชิวๆอ่ะวันทรมานวันหนึ่งอ่ะก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งแบบเริ่มชินละ วันที่ 6ก็คือวันเสาร์ก็แบบโอ้เฮีย อยากเปรี้ยวทดลองดื่มน้ำ ตอนแรกแบบไอ้เหี้ยเหมือนหนังแอคชั่นอ่ะแบบอมน้ำในปากก็แบบ เฮ้ย แม่งกลืนได้ด้วยว่ะ มันกลืนได้ด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยยอดว่ะ ประมาณนั้นนะแล้วก็แบบ แล้วก็แบบโอ้เหี้ยดีใจชิบหายแดกน้ำได้เนี่ยกูนั่งแดก เป็นแบบลิตรอ่ะเป็นเกือบประมาณเนี้ยประมาณ 2-3 ขวดนี้ได้อ่ะ นั่งแดกไป ไอสัตว์หิวน้ำดิเหี้ยไม่ได้แดกน้ำตั้ง 3-4 วันไอสัตว์กูจะตายแล้วเนี่ยเหี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นว่าคืออะไรแม่งน้ำลายแม่งอย่างเหนียวเลยตอนช่วงนั้นอะ ลิ้นแผลลิ้นก็นั้นมันไม่มีน้ำอะคุณเก็ตป่ะคือแบบในปากมันต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลาให้แบบมันยังไงวะให้แบบให้มันนั่นอะให้แบบมันแบบมันดีๆหน่อยอะ ให้ร่างกายแข็งแรงอะที่แบบแม่งไม่มีน้ำเลย แล้วแบบไอ้เหี้ยมันแบบมันปากแห้งมันหนืดเลยอะแล้วมันก็เป็นแผลอะนั่นไอ้วันที่5จะเป็นวันที่4วันที่5วันที่6เป็น วันที่7นี่คือไปผ่าไหม เหมือนเดิม ไปผ่าตอนที่10ไอ้เหี้ยวันที่6อ่ะคือแบบ ตื่นตั้งแต่ นอนใช่ไหมนอนเร็วมากแล้วตื่นตั้งแต่แบบ8 โมงอ่ะ ขอแม่ไปตัดไหมอ่ะประมาณแล้วแบบตื่นมาแม่ถามทำไมตื่นเร็วจังเลยลูกรำคาญไหมแม่แล้วก็นั้นตื่นมาแล้วก็ นั่งไป ก็เหมือนเดิม อุ้ย หนูเลือดไหลปากอะไรวะเลือดไหลปากเฮียอุ้ยปากแห้งมากเลยหนูเอาเชือกมาดูทีนี่คือแบบปากมันแห้งจนแบบมันมีเลือดติดอะเลือดติดอะคือแบบเก็ตปะคือมันปากมันแห้งจนมันแตกจนแบบมันแบบเลือดติดอะ อ้าวชิบหายแล้วก็คือมันไม่ได้กินน้ำอะไม่ได้กินน้ำใช่ไหมเนี่ยหนูโหบอกแล้วใช่ไหมว่าเนี่ยนั่นคือแบบกูอะครับขอบคุณมากครับเฮียกูเป็นทอนซิลกูแดกน้ำไม่ได้ขอโทษครับวันหลังผมจะกินน้ำเยอะกว่านี้ น้ำน้อยใช่น้ำน้อยก็แบบโอ้ช่างแม่งก็นั่นไป หมอ ดึงนี่คือดึงได้นะ แล้วแบบไอเนี่ยมันไอมิ้วมันไปโดนหมอมันไปโดนปากอ่ะอ๋อหมอเฮ้ยอ๋อไม่เป็นไรโอ้เป็นอะไรเจ็บเราลูกเจ็บเราลูกมันโดนปากเห็นไหมพอพูดเสร็จใช่ไหมหมอ ไอ้หมอไอ้สัตว์มึงกับเขี่ยอยู่เหรอมึงเขี่ยปากกูอยู่เหรอหมอบอกให้กูว่าบางคืนนี้ได้มันก็เอาอะไรก็ได้แต่เข้าใจได้อันนี้กระบวนการหมอนี่เข้าใจได้ดักดราม่าก่อนเดี๋ยวกูโดนดราม่าแบบหมอก็ คือหมอเขาทำแค่ทำตามหน้าที่นะครับคือคุณไม่เห็นต้องทำคุณไม่ต้องเอาเรื่องหมอมาเผาขนาดนี้เลยก็ได้นะครับคือผมก็อยากพูดในฐานะที่ผมนั้นก็เคยเป็นนักศึกษาวิทยาศาสตร์แพทย์ <laughs> ดักไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีพวกกระดกแว่นหน่อยผมกลัวมากพวกกระดกแว่นดักก่อน ตอนนี้ก็ชิวๆแล้วก็ตัดไหมปุ๊บไอ้เหี้ยแบบแม่งตัดไหมปุ๊บแม่งแบบเป็นแบบบูลลี่แม็กควายเลยเว้ยแบบกลับบ้านอ่ะกลับบ้านแบบไอ้เหี้ยแบบคือตอนนั้นแบบเดินกลับบ้านเนี่ยเขาแบบคลินิกหมอก็ไม่ไกลมากคือตอนส่งอ่ะให้แม่มาส่งเขาแบบขี้เกียจเดินกลับบ้านมันก็เดินแบบ มันเต้นอย่างบูลลี่แม็กควาย อย่างเงี้ยเลยชิวๆเลยแบบว้าวว้าวไอ้เหี้ยปากมันโล่งจัดอ่ะพอผ่าไหมปุ๊บอ่ะแบบความแบบนั่นปุ๊บหายหมดเลยแบบแล้วตอนนั้นก็กินอาหารได้แล้วด้วยวันที่7คือวันที่กินอาหารคือวันนี้แหละแม่งกินอาหารได้ด้วยเว้ยแบบ ว้าว สุดยอดอ่ะ แม่งแบบประมาณที่สุดยอดที่สุดแล้ววันที่ดีใจที่สุดแล้วมันจะผ่านมรสุมมาได้ ก็เลยแบบตัดหลายอย่างมากเคบับมันตัดไป ถ้าแต่อย่างเหี้ยอะไรกูแดกแค่วันเดียวนี่หว่าวันนี้เคบับกับขนม แม่งกินขนมไปปกติผมไม่ค่อยกินขนมนะแต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษก็กินขนมไป เนี่ยพวกขนมมันซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้กินเลยแต่หมายถึงเดี๋ยวกินนั่นแหละ ก็ประมาณนี้เรื่องเล่าสุด dark fantasy